สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาตัดแต่งก้านใบนะครับ ว่า ก้านใบไหนควร ตัดออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ก็อายุ 5 ปีแล้วนะครับเป็นสายพันธุ์โคเนซี่นะครับ ก้านใบมีลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับใบ ค่อนข้างเหลืองนะครับ ก็ควรตัดออกเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพื่อไม่ให้รกเกินไปนะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามของ ลำต้นด้วยนะครับ ไม่ให้รกรุงรังเกินไปนะครับ ขึ้นไปผสมเกสรหรือว่าขึ้นไปแต่งลูกก็ ง่ายขึ้นนะครับถ้าเรา ตัดแต่งก้านใบที่ สภาพก้านใบนะครับ เหลืองแบบนี้นะครับ เพราะใบลักษณะสีเหลืองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ การสังเคราะห์แสงนั้นก็ได้น้อยมากนะครับ ในการสังเคราะห์แสงของต้นนะครับ ในการสังเคราะห์แสงนั้นนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ที่มีใบสีเขียวลำต้นสีเขียวนะครับก็สังเคราะห์แสง เพื่อนำอาหาร ที่ได้จากการสังเคราะห์แสงนะครับไปหล่อเลี้ยง ลำต้นใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นธรรมชาติของพืชนะครับ ที่มี ใบสีเขียวนะครับหรือว่าลำต้น สีเขียวนะครับ สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับ แต่ใบสีเหลืองนะครับที่แก่จัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการสังเคราะห์แสงนั้นได้น้อยนะครับ ได้น้อยมากนะครับ ควรตัดออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการ ตัดก้านใบที่ต้นสูงขึ้นนะครับเราก็ ใช้ด้ามยาวขึ้นเสริมนะครับในการเสริมนะครับ โดยการ ตัดต่อนะครับผม มา ตัดท่อเหล็กนะครับหรือว่านำท่อเหล็กนะครับ ให้ พอดีนะครับสวมใส่ กับ ด้ามนะครับเดิมนะครับที่ ผมซื้อมานะครับท่านผู้ชมนะครับมาตัดต่อ เข้ากับ ตัวใบมีด แล้วก็ด้ามมีด นะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นลักษณะ โค้งงอนะครับแบบนี้นะครับ ลักษณะ 67 10 องศาขึ้นไปลักษณะคมเอียงแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะทำให้การตัด ก้านใบนั้น ง่ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาดูก้านใบต้นนี้นะครับก็มี ก้านใบที่เหลืองนะครับ ควรตัดออกก็ประมาณ สี่ก้านใบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ควรตัดออกเช่นกันนะครับ นะครับมาดูลักษณะ ก้านใบนะครับที่ผม ตัดลงมานะครับ ก็มีลักษณะนะครับ ใบเหลืองเป็นส่วนใหญ่นะครับ บางก้านใบก็ เหี่ยวแห้งไปนะครับส่วนนะครับ ก็ควรตัดออกนะครับ ก็อาจจะมีสีเขียวเหลืองสลับอยู่บ้างนะครับ ก็ควรตัดออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับมีสีเขียวสลับอยู่บ้างนะครับ ก็ควร ตัดออกเช่นกันนะครับ เพราะการสังเคราะห์แสงนะครับ ของ ใบและก้านใบนั้นก็สังเคราะห์แสงได้น้อยลงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เพื่อไม่ให้ รกรุงรังเกินไปนะครับ ก็ควรตัดออกเลยนะครับแล้วก็เพื่อความ สวยงามนะครับ ของลำต้นด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อตัดออกแล้วนะครับก็ดูโปร่งขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ตัดออกนะครับ จันทร์ที่อยู่สูงนะครับ ขึ้นไปหรือว่าในปีนี้ ออกสูงขึ้นนะครับ บางต้นนะครับที่สมบูรณ์นะครับ ก้านใบก็จะ ไม่ค่อยเหี่ยวแห้งเร็วนะครับท่านผู้ชมก็ยังเขียวอยู่นะครับบางก้านใบนะครับ ถ้าต้นไหนนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ โตช้าก็ก้านใบก็จะ สูงขึ้นนะครับในส่วนก้านใบที่ เหี่ยวแห้งไปนะครับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าก้านใบที่เหลือง เร็วกว่าต้นที่สมบูรณ์นะครับ ถ้าต้นที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ก้านใบที่ ยังเขียวอยู่ก็จะอยู่ต่ำลงมานะครับในการโน้มจันทร์นั้นก็ ยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่มีที่ลงนะครับพูดง่ายๆช่องว่างน้อยนะครับไม่มีที่ลงเพราะว่าก้านใบอยู่สูงนะครับ ก็ควรตัดออกบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ บางครั้งนะครับต้นที่ก้านใบก็ยังเขียวอยู่ ผมก็ต้องตัดออกนะมีความจำเป็นนะครับเพราะว่ามันโน้มจันทร์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่มีช่องว่างให้ลงนะครับก็ตัดออกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า ก้านใบไหน ควรตัดออกแล้วก็ดูความจำเป็นด้วยนะครับท่านผู้ชมว่ามีความจำเป็นขนาดไหนนะครับ ในส่วน ก้านใบที่ยังเขียวอยู่นะครับ ก็ควรตัดออกเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ